ดูการแก้อสมการสองวงเล็บทำยังไงมาดูกันครับ หลักการง่ายๆนะครับก็หาค่า x ให้ได้ก่อนจากแต่ละวงเล็บจับเป็นศูนย์นะครับงั้นคำตอบตรงนี้นะครับ x มีค่าเป็นบวกสามเปลี่ยนเป็นลบสามนั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็จากอะไรครับจากลบสี่ก็กลายเป็นบวกสี่นั่นเองนะฮะ งั้นเราก็เขียนคำตอบอยู่บนเส้นจำนวนจริงนะครับได้อะไรออกมาก็เป็นลบสามเรียงจากน้อยไปมากจากซ้ายไปขวานะครับลบสามกับสี่มันมีทั้งหมดสามช่วงใช่ไหมให้ขวาสุดเป็นบวกนะครับลบแล้วก็บวกนะฮะตามลำดับนะฮะ มากกว่าเอาช่วงอะไรมากกว่าจะเอาช่วงบวกไม่มีเท่ากับใช่ไหมก็เป็นช่วงเปิดไปนะครับช่วงบวกข้อนี้มีสองช่วงไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวานั่นเองนะครับเปิดก็คือเป็นไม่มีทึบนั่นเองนะฮะงั้นข้อนี้คำตอบก็คือเปิดนะฮะฝั่งซ้ายเรียกว่าลบ infinity นะฮะแล้วก็ได้ลบสามนะครับรวมกันมีสองช่วงรวมกันกับเปิดสี่ฝั่งขวาเรียกว่า infinity ไปนะครับ